นาทีนี้ต้องรีบพุ่งให้ไวเลยเพราะ LONGCHAMP จัดโปร End of Season ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีรุ่นไหนลดบ้างเปิดมาที่รุ่นนี้detail
เดี๋ยวจะ เปิด
เป็นลายโลโก้แน่นๆ มี สาม สีเขาลดเหลือแค่ หกพันเก้าร้อยสามสิบหรือใครชอบแบบใบจิ๋วๆเขาก็มีรุ่นนี้
หรือ อย่างใบนี้เขาลดราคาเหลือแค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบรุ่น
ส่วน
Sky Baby Blue เขาลดเหลือ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ
มาที่รุ่นนี้กันบ้างเขามีทั้งหมด สอง สีมีให้เลือกทั้งหมด สองไซส์ใครอยากได้แบบกระเป๋าสะพายเขาก็ลดเหลือแค่หลักพันถ้าเป็นกระเป๋า
หรือ แต่
phone case แบบนี้เขาก็เอามาลดเหลือแค่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบดูรุ่น
มา
Box Trot กันบ้างเขาลดไปเป็นหลักหมื่นเลยนะทุกคนใบนี้แอดบอกเลยว่าคือที่สุด
อย่าง
match กับลุคไหนก็ดูดีเรียบหรูหรือว่าใครชอบแบบสีพาสเทลพาสใจเขาก็มี
อา
สอง รุ่นนี้มาต่อกันที่กระเป๋า
มา
shoulder bag เขามีให้เลือกทั้งหมด สาม สีลดเหลือแค่ หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหรือจะเป็นกระเป๋าสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้บอกเลยว่าทำจากหนังพรีเมียมไม่หมดแค่นี้กระเป๋าใบใหญ่จุกๆเขาก็เอามาลดเหลือแค่
หรือ ยัง
หมื่นสามพันห้าร้อยสิบ บาทรุ่นนี้พกพาสะดวกเขาก็เอามาลดราคาเหมือนกันใบนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปใครชอบ
อย่าง ส่วน
shoulder bag ก็ต้องจัดแล้วกระซิบว่าเขามีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมที่
แอบ
LONGCHAMP ทุกสาขาโปรโมชั่นมีถึงแค่
โปร
สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นรีบพุ่งไปที่ LONGCHAMP เลย